ได้กินอร่อย
เดี๋ยวหนูรอลูกเพจเข้ามาก่อนนะคะ ตอนนี้ เราจะมาต่อกัน นะคะ เราจะมาต่อไลฟ์กันนะคะ ตอนนี้อีจันอยู่ที่สวนจิตนิยมจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราไลฟ์พาดูบรรยากาศสวนจิตนิยมนะคะ มีพืชพันธุ์ไม้ผลไม้ต่างๆ มากมาย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเจอกับไฮไลท์นะคะ ก็คือทุเรียนกบชายน้ำที่เราตามหา ตื่นเต้นมากเลยอะ สวัสดีลูกเพจ 228 คนนะคะ ลูกเพจที่เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราเจอทุเรียนสายพันธุ์กบชายน้ำแล้วนะคะ เข้ามาแล้วเราเจอนี่แล้ว
อันนี้ก็ต้นอายุเป็นร้อย
พี่หมูค่ะพาไปดูหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
กบชายน้ำที่เราตามหา
ทางนี้เลย
อุ้ย นี่เลยต้นนี้
พรีเมียมมาก
พรีเมียมมาก อลังการมาก
ๆนู่นกำลังมีคนขึ้นไปแล้วนะคะ
100 ปีนะคะ
ต้นนี้100 กว่าปี
นั่นต่อให้อีกเด็ก
โอ้โห อาเพ่พาไปให้พี่หมูเล่าประวัติหน่อยกบชายน้ำค่ะ
เรื่องจริงนะ
พี่หมูช่วยเล่าให้
เพราะว่า
ครับ
คนผู้
แม่อายุ 20 กว่าแต่งงานมาเขาก็ปลูกแล้ว
ฟังชมหน่อยว่ากบชายม้ามเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะกี่อายุเป็นยังไงมายังไง
จนถึงป่านนี้
หมุนไปข้างนี้เนี่ยค่ะ
ต้น
งั้นให้แม่เริ่มต้นก่อน
ครับ
ให้แม่เริ่มต้นก่อนอ่ะ
ก็ได้นะอ่ะ ฮะ
เริ่มต้น
เพราะแม่บอกว่าเขาปลูกแล้วตอนนั้นแม่อายุเท่าไหร่นะ
ปลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่แม่ ต้นเนี้ย
แม่ยังไม่เกิดเลย ตั้งแต่รุ่นอากง
แม่ก็เห็นแล้วเหรอ
ก็คือแม่นี่มาเป็นสะใภ้ที่สวน
อ๋อ อ่า
ก็คือรุ่นแรกก็คืออากงกับอาม่า
อ่าฮะ
ที่เป็นเจนหนึ่งแล้ว
เขาปลูกเอา
อ๋
ก็
ไว้ก่อนแล้ว
อ
เกิดอากงกับอาม่าแต่งงานกันแล้วก็เกิดเป็นคุณพ่อ
ก็เป็นรุ่นสอง
รุ่นสองคุณพ่อก็มาแต่งงานกับคุณแม่
อ่า อ๋
อันนี้ก็คือคุณแม่ต้องสวัสดี
อ คุณแม่สวัสดี
ท่าน กบชายน้ำเพราะว่า <laughs> คุณแม่อายุน้อยกว่า
แล้ว
เขาเรียกถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็มามันที่ปลูกมาแล้วกี่ปี
เหล่ากง
เหล่ากง
แล้วกล้องอ่ะ
เหล่ากง
เป็นกี่ปีแล้ว
ใช่
อ่า
แล้วตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่
อืม
80 กว่าแล้ว
80 กว่าแล้วรุ่นพ่อไปอีก
มัน 100 กว่าปีอ่ะ
100 กว่าปีนะ
ครับ
แล้วตัวพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านของที่นี่เหรอคะหรือยังไง
จริงๆ สายพันธุ์เนี้ยอากงก็เป็นคนชอบเรื่องของผลไม้ทุกประเภทเลย
ค่ะ
แกก็ดันด้นไปเอาทุเรียนกบชายน้ำที่เมืองนนท์เนี่ยแต่ว่าเผอิญที่ให้ดูรูปเนาะ
อืม ค่ะ
กบชายน้ำพันธุ์สายพันธุ์ดั้งเดิมเมืองนนท์เนี่ยจะทรงคล้ายๆกบบิดๆเบี้ยวๆ
อ่า
แล้วก็เนื้อไม่ได้เป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่อากงที่เอามาเนี่ยลูกนั้นเนี่ยมันสวยถูกใจสมบูรณ์แบบ แกก็เลยเอามาทานแล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยมาเพาะ
ก็คือ อืม
ปรากฏว่าเพาะแล้วกลายพันธุ์ กลายพันธุ์ไปในทางที่ดีกลายเป็นกบชายน้ำสวนจิตนิยม
อืม อ่าที่โพเรียงเลยเนาะ
ซึ่งไม่ได้ตั้งชื่อใหม่ใช่ไม่ได้ตั้งชื่อใหม่ภูจะกลมบล็อก5ภูเต็มก้นเป็นหลุม
อ่า อ่าห้าภูเต็ม
จับตั้งเองได้
อ่า อ๋อ
ครับแล้วก็คุณสมบัติแปลกๆหลายๆตัวที่เกิดขึ้นกับกบชายน้ำที่นี่อย่างเช่นเมื่อกี้เราทานกัน
ค่ะ
นั่นคือร่วงลงมาจากต้นแล้วอ่ะ
อ่า
หลายวันแต่ว่าเนื้อเขาก็ยัง
ไม่เละไม่อะไรอืม
ไม่ขม ก็คือยังเนื้อสวยอยู่
อ่า
เขาจะมีลักษณะอย่างเงี้ยจนกระทั่งแตกแล้วเนี่ย 2-3 อาทิตย์ก็ยังคงความสวยของเนื้อ
อืม
ไม่เน่าไม่เละ นี่คือ
เน nature ของพันธุ์เนี้ยค่ะเนื้อมันจะต้องเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ย
หมู
nature ของเนื้อเขาก็คือเนื้อเขาจะละเอียดละมุน
เนื้อละเอียด
อืม
เหมือนครีมที่เราทานเนี่ยก็คือเป็น
เป็นครีมอืม
creamy เลย แล้วก็
แล้วมันผดสุกมากมันไม่ขม
<laughs> แม่อยากอธิบาย
อ่าสุกมากไม่ขม อ่า
ก็เดี๋ยวผมแย่งอธิบายก่อนเพราะว่าจะได้เข้าใจได้เร็วขึ้นนะครับก็คือตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของละเอียดยิบ ไม่มีเส้นใยที่ทำให้เรารู้สึกว่าสะดุดลิ้นเลย
อืม
ก็คือทานเข้าไปมันเหมือนกับละลายได้ในปาก
อืมสโลแกนละลายในปากนะคะ
แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยก็คือถ้าสุกพอดีทานเนี่ยกลิ่นเขาจะละมุนมาก
ไม่ได้ฉุนมากอืมหอมหอม
ไม่ฉุนเลยก็คือ สุกพอดีทานเนี่ยเอาเข้าโรงแรมหรือเข้า เครื่องบินเนี่ยไม่ได้กลิ่น
อ๋อไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลยสุกพอดีทานนะกลิ่นจะเป็น
เอาแล้วเราสังเกตยังไงอ่ะพี่หมูว่าเวลาขึ้นไปอ่ะเออว่ามันสุกแล้วอ่ะ
กบชายน้ำนี่หนึ่งก็คือนับตั้งแต่วันดอกบาน
ค่ะ
จะ mark ต้น mark ลูกไว้ว่า130วัน
130
จากดอกบานนับปุ๊บจะเป๊ะปั๊บ
ค่ะ
คราวนี้อันดับที่สองก็คือถ้า นับวันแล้วเนี่ยฝนฟ้าอากาศหรือภูมิอากาศมันเพี้ยนไปเนี่ยมันก็จะทำให้มันสุกไวขึ้นหรือว่าช้าลง
อืม
ก็จะต้องอาศัยวิธีการดูขั้ว
ค่ะ
ดูหนามดูทางน้ำแล้วก็เคาะ
ฟังเสียง
ฟังเสียง
อืม
ช่วยประกอบด้วย เพื่อความแม่นยำ
แสดงว่า แสดงว่าพอเริ่มประมาณสัก110หรือ120พี่หมูก็ต้องเริ่มเคาะละถูกไหม
ส่วนใหญ่ก็รอให้เกิน120วัน
อ๋อ 120 ขึ้นไป
120วันก็จะไล่
ถึงจะเริ่
อืม
มเคาะ
ต้นหนึ่งเขาได้สักกี่ลูกอะคะ
ต้นขนาดไซส์นี้ปกติก็คือ300ผล
โอ
ต่อต้น
้
ครับแล้วก็ปี <laughs> จริงๆ ปีนี้
โห
ปีนี้ก็เกิดปัญหาว่าฝนตกในช่วงฤดูออกดอก
อ่า
ก็เลยทำให้ดอกเขาร่วงก่อน
ร่วงอืม
ก็เหลือติดต้นเนี่ยช่วงที่ดอกร่วงก็เหลือประมาณแค่100เดียว แล้ว จังหวะที่ลูกโตประมาณเนี้ย ก็เจอพายุอีก
อืม อ่า
พายุทั้งจังหวัดเลยนะ ช่วงนั้นก็ร่วงอีกทำให้ในต้นเนี่ยปีเนี้ยเหลือจริงๆเก็บได้เนี่ยประมาณสัก60ผลแค่นั้นเอง
โหครึ่งครึ่งเลยเนาะ
หายไปเยอะมาก
อืมพี่หมูแล้วพี่หมูบอกว่าต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีพญาต้นนี้พญายังอยู่ไหม
เรียบร้อยไปแล้วครับ
เขาเรียกอะไรคะพยา
<laughs>
นะ
กบ
ใช่นางพญานางพญาเป็นลูกนางพญา
พญากบ อ๋อ
ก็คือ ต้นไม้ที่อายุ70ปีขึ้นไปอ่ะเขาก็จะมี เหมือนกับลูกเทวดาเข้ามาสิงสถิตอยู่
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้นไม้ผลทุกต้นเนี่ย พอ อายุ70ปีขึ้นไปเราจะเห็นว่าเขาจะมีลูกที่โดดเด่น
อืม
ก็คือลูกที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
สมบูรณ์ที่สุดสวยที่สุด
อ๋อ
ออกก่อนเขา
ออกก่อนสวยสุดใหญ่สุด
ใช่
ก็คืออย่างของพี่หมูบอกว่าอย่างเนี้ย
ครับ
ก็คือห้าภูเต็มและอย่างถ้าเป็นนางพญาเนี่ยเราสังเกตไงคือลูกเริ่มใหญ่ภูเต็ม
ห้าภูเต็มแล้วก็น้ำหนักของลูกนางพญาในต้นเนี่ย
อ่า
คือปกติลูกทั่วไปของพันธุ์นี้จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
1.5 ถึง 2 กิโล
อืม
แต่ลูกไซส์พิเศษขึ้นมาก็จะอยู่ประมาณ 2 ถึง 2.5 ซึ่งมีน้อย
อืม
นางพญาเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ ลูกเดียวเท่านั้นที่น้ำหนักเกิน 2.5 กิโล
หนูถามได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าคนอยากกินนางพญาเนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่พี่หมู
ปกติก็ไม่ค่อยได้ทานครับเพราะว่าพอจบฤดูปุ๊บเนี่ย ก็จะจองกันแล้ว
อ่า
ก็จะเป็นลูกค้าเก่าๆที่เคยจองก็จะใช้สิทธิ์จองก่อนตลอด
เราขายที่กิโลกรัมละเท่าไหร่พี่หมู
ไม่ได้ขายเป็นกิโลครับ
ขายเป็นลูกเลย
ลูกนางพญาก็จะอยู่ลูกละ100,000 บาท
100,000 บาทนะคะลูกนางพญา
ใช่ ใช่คนเนี้ยกินแล้ว
ทานมาแล้วค่ะลูกละแสน
มีลูกเดียวค่ะต้นหนึ่งมีลูกเดียว
ครับ
ทานมาแล้วค่ะลูกละแสน
ใช่
อ๋อปีที่แล้วปีที่แล้ว
นี่ นี่นางพญามาไม่ทันนะวันนี้
นางพญาร่วงเสียใจมาก
เป็นไงบ้างสัมภาษณ์พี่ปิ๊กก่อนกินพญาแล้วเป็นไงบ้างพี่ปิ๊ก
ผมแบบ ผมแบบ มันเป็นทุเรียนที่ละมุนบอกตรงนะเมื่อก่อนพี่เป็นคนไม่ทานทุเรียน